หลิวจงอี้มือปราบ call center แห่งอาเซียน บีบไทยตัดไฟพม่า ใครไม่ทำจีนจะทำ ใครทำไม่ได้จีนจะทำให้ได้ อาชญากรรมหลอกลวงระบาดหนักในอาเซียน บ่อนทำลายความมั่นคงของชาติ ลุงลุงน้าน้ารัฐมนตรีบอกว่าไม่มีอำนาจ แต่หลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงของจีนมีอำนาจ บีบไทยจนหน้าเขียว ไม่ทำไม่ action หลิวจงอี้พร้อมคณะสิบห้าคนจะไม่กลับจีน เหม็นคนไทยบอกว่า รื้อเสาไฟและสายไฟด้วยครับ ประชาชนจะได้สบายใจ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปด Channel นะครับ ฟังข่าวคราวของบ้านเมืองของเราสะใจไหมครับ มีการตัดไฟห้าจุดไปที่ฝั่งพม่า เพื่อปราบ call center ที่สะใจมากๆก็คือหลิวจงอี้ ผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงของจีน กดดันไทยอย่างหนักนะครับ พร้อมคณะมาสิบห้าคน มาที่แม่สอด ตากแล้วก็ไปที่เชียงราย แล้วขณะนี้คณะของท่านก็ยังไม่กลับ เหมือนจีนจะเอาจริงนะครับ ถ้าไม่ทำไม่ action ไม่ทำอะไรเลย จะไม่กลับกดดันไทยจนหน้าเขียว รัฐมนตรีของไทย ลุงลุงน้าน้าที่มาเป็นรัฐมนตรีบอกว่าตัวเองไม่มีอำนาจ ถ้าท่านไม่มีอำนาจ ท่านเป็นเจ้ากระทรวงคุมกระทรวงทบวงกรมคุมข้าราชการ แล้วใครจะมีอำนาจล่ะครับท่าน แก๊งอาชญากรรมจากจีน จีนเทาเจอไทยเทา เจอพม่าเทากะเหรี่ยงเทาเขมรเทา ระบาดหนักเลย call center ในอาเซียน สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจบ่อนทำลายครอบครัว บางคนเก็บเงินมา ทั้งชีวิตโดนหลอกลวง ทำลายเศรษฐกิจของครอบครัวไม่รู้จะพึ่งพาอาศัยใคร ประเทศไทยบอกว่าเรามีอำนาจอธิปไตยเราเป็นเอกราช แต่เป็นเอกราชเป็นอำนาจอธิปไตยที่ไม่บริหารจัดการ บำบัดทุกข์บำรุงสุขดูแลความมั่นคงของชาติดูแลชีวิตและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเลย เรามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตย มีอำนาจแต่ก็ใช้อำนาจแบบแบะแบะ งงกันละสิเป็นรัฐมนตรีคุมข้าราชการคุมกระทรวงทบวงกรมแต่บอกว่าไม่มีอำนาจ พอหลิวจงอี้มาเท่านั้นอำนาจมีเลยท่านผู้ชม นี่คือความยิ่งใหญ่ของจีน ทำไมจีนจึงยิ่งใหญ่ทำไมจีนถึงน่ากลัวเพราะว่าจีนมีอำนาจทางเศรษฐกิจ มีอำนาจในการลงทุน ไม่ว่าคนจีนจะมาเที่ยวหรือนักลงทุนจีนจะลงทุนตรงไหนก็ตามเม็ดเงินมหาศาลจากจีน นี่คือความยิ่งใหญ่ของจีน ต้องขอบคุณท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ขอบคุณท่านหลิวจงอี้ ถ้าท่านไม่มาประเทศไทยจะไม่ทำอะไรเลย และต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ที่ท่านบัญชาการบอกว่าต้องทำ ท่านภูมิธรรมต้องทำ ท่านอนุทินต้องทำ ในที่สุดท่านภูมิธรรมซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่คุมด้านความมั่นคง ก็สั่งการว่าจะมีการตัดไฟในวันที่ห้าเวลา เก้านาฬิกาห้าจุด จุดที่หนึ่งจุดซื้อขายบริเวณบ้านด่านเจดีย์สามองค์ เมืองพญาตองซู รัฐมอญโดยบริษัทจากเมียนมาเป็นผู้ได้รับสัมปทานจากสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาพม่าจะไม่รับรู้ได้ยังไง จุดที่สองจุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณบ้านเหมืองแดง เมืองท่าขี้เหล็ก โดยรัฐฉาน โดยบริษัทอัลลัวซึ่งก็ได้รับสัมปทานจากสหภาพเมียนมาเช่นกัน จุดที่สามจุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณสะพานมิตรภาพพม่า เมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉาน โดยบริษัทอันลัว นี่ก็ได้รับสัมปทานจากสหภาพเมียนมาเช่นกัน จุดที่สี่จุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณสะพานมิตรภาพพม่าแห่งที่สอง อำเภอเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาก็พม่าเช่นกัน เพราะนั้นพม่าจะไม่รับรู้ไม่ได้กะเหรี่ยงก็เช่นกันนะครับ ต้องรับรู้รับทราบ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้องช่วยกันปราบ จุดที่ห้าจุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณบ้านห้วยม่วง อำเภอเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง โดยบริษัทจากพม่านี่แหละครับได้รับสัมปทานจากสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และเมื่อถึงเวลานัดหมายที่สภาความมั่นคงกำหนดไว้ คือวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา เก้านาฬิกา จะเห็นภาพของท่านอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีมหาดไทย และปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ บัญชาการให้มีการตัดไฟห้าจุด แล้วก็มีการสอบถามไปยังนายอำเภอและท่านผู้ว่าราชการเชียงรายซึ่งขณะนั้นก็ยังไม่มีปฏิกิริยาหรือความผิดปกติใดๆจากทางพม่า แต่จากการติดตามข่าวสารปรากฏว่าทางฝั่งขี้เหล็ก ก็มีการมาซื้อน้ำมันจากฝั่งไทยเพราะไทยเองก็จะไม่ส่งน้ำมันไปขายที่พม่าเช่นกัน นอกจากนั้นก็ได้ข่าวว่ามีการซื้อเครื่องปั่นไฟเพื่อใช้ และก็ได้ข่าวว่าพม่าทางฝั่งขี้เหล็ก อาจจะมีการติดต่อซื้อขายไฟจากฝั่งสปป.ลาว นี่คือเหตุการณ์ที่หลิวจงอี้ ผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงของจีนบุกไทย ซึ่งมาพร้อมคณะสิบห้าคน ขณะนี้ทราบข่าวว่ายังไม่กลับ พอท่านมาท่านก็ไปเยี่ยมที่ตากแม่สอด แล้วก็ไปที่เชียงรายเพื่อชี้จุด พร้อมกับให้ข้อมูลมาฝั่งไทย ว่ามีใครบ้างที่เป็นตัวการสนับสนุนหรือเป็นผู้ดำเนินการ call center เรื่องแก๊ง call center ผมว่าท่านผู้ชมก็คงโดน ผมก็โดนครับ บางทีก็บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ศาล บางทีก็บอกว่าเป็นปปส บางทีก็บอกว่าเป็นตำรวจ ผมก็เลยบอกว่าผมเป็นคนประพฤติดีทำดีผมรู้ว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิด เพราะฉะนั้นขอศาลตัวเป็นๆขอตำรวจผปปงผปปชหรือใครก็ตามที่คุณอ้างผมจะรออยู่ที่บ้าน เพื่อพูดคุยกับท่าน มาพูดคุยกลางโทรศัพท์มาแจ้งข้อมูลแบบนี้ ผมไม่เชื่อถือและผมไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ถ้าผมผิดจริง ผมพร้อมที่จะพบเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อชี้แจง และก็มีกำหนดการของนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะครับจะเดินทางไปเยี่ยมจีน โดยจะไปคุยเรื่องอาชญากรรมทางไซเบอร์คอลเซ็นเตอร์นี่แหละครับแล้วก็เรื่องการลงทุนการต่อขยายเรื่องรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเดี๋ยวแล้วครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีลงมาลุยเองท่านมีอำนาจอยู่แล้วในฐานะนายกรัฐมนตรี สามารถสั่งกระทรวงทบวงกรม สั่งเจ้าหน้าที่ภาครัฐได้อยู่แล้วและเอกชนผมว่าเขาก็พร้อมที่จะร่วมมือกับท่านเพียงแต่ท่านเอ่ยปากร้องขอ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นประการใดก็ลองโพสต์แสดงความคิดเห็นได้ต่อไปนี้เป็นข้อคิดเห็น เป็นข้อคอมเมนต์ของคนไทยมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ความคิดเห็นแรกบอกว่ารื้อเสาไฟและสายไฟด้วยครับประชาชนจะได้สบายใจมีคนกดถูกใจไปแปดสิบเจ็ดครั้ง ความเห็นต่อมาบอกว่าจริง รื้อถอนเสาไฟออกให้หมด ให้โล่งประชาชนจะได้มองเห็นทุกจุดที่เชื่อมไปยังชายแดน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าตื่นกันเสียทีดีใจมากที่ทำกันอย่างจริงจัง คนต่อมาบอกว่าตื่นตื่นครับพี่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันทำกับคนไทยมันอยู่ที่เขมร ที่ล้างนั่น คอลเซ็นเตอร์จีนล้างบางตามรัฐมนตรีจีนสั่งเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาตัดโชว์สื่อทำไมไม่ตัดสาย หรือรอสื่อกลับแล้วก็ต่อสายไปใหม่ คนต่อมาบอกว่าถ้าจีนเขาไม่มากดดันก็เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา ท่านต่อมาบอกว่ามีสายเคเบิลใต้ดินหรือเปล่า ท่านต่อมาบอกว่าถ้าผู้นำจีนไม่มาไทยไทยก็คงไม่ทำอะไรต้องขอบคุณพี่จีนมีคนกดถูกใจไปห้าสิบห้าครั้ง ท่านต่อมาบอกว่าโถโถส่งสัญญาณให้รู้ตัวมาเป็นสัปดาห์เขาหาทางไปนานแล้ว เขาฝากขอบคุณมา ก็ไม่เป็นไรครับเขาจะหาทางแก้ปัญหายังไงก็เรื่องของเขา ก็เป็นไปได้นะครับทางออกมันก็อาจจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ก็ได้ท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรนะครับขอให้ฝั่งไทยต้องไม่สนับสนุน วัสดุอุปกรณ์ไม่ว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นทำแค่นี้เราก็สบายใจแล้ว ท่านต่อมาบอกว่าเครื่องปั่นไฟขายดีมาก ผู้ประกอบการมีรายได้อีกต่อ ความเห็นต่อมาครับ พวกที่เห็นใจพม่าย้ายไปอยู่พม่าเลยอย่ามาอยู่ไทยค่ะ รักมากไปก็ไปอยู่ด้วยกันเลย ความเห็นอีกท่านหนึ่งบอกว่าขอบคุณผู้นำจีน ท่านต่อมาบอกว่า kick off ตัดระบบถาวรไหม หรือว่าตัดแค่ตอนสถานการณ์กดดันพอเรื่องเงียบ ก็แอบออนเข้าระบบใหม่ ถ้าของจริงต้องไปรื้อถอนเสาไฟ ความเห็นท่านต่อมาบอกว่าไม่ใช่ตัดตอนออกทีวีพอลับหลัง อย่าดันไปต่อให้เขาอีกล่ะมีคนกดถูกใจไปสี่สิบห้าครั้ง ท่านต่อมาก็บอกว่าอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมพร้อมต่อไฟมีคนกดถูกใจไปสามสิบสี่ครั้ง ความเห็นต่อมาบอกว่า พม่าจะไปต่อไฟจากใครก็เรื่องของเขาส่วนของเราที่ควรทำตั้งนาน ก็ได้ทำแล้วคือตัดไฟตัดเน็ตน้ำมันหลังจากนี้ควรรื้ออุปกรณ์ออกยิ่งดีมีคนกดถูกใจไปสิบห้าครั้ง ความเห็นต่อมาบอกว่าการตัดไฟครั้งนี้สำเร็จได้เพราะคุณวีระกับคุณโรม นำข้อมูลลับออกมาแฉจึงมีวันนี้ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ท่านผู้ชมต้องยอมรับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดหนักในอาเซียนและโด่งดังไปทั่วโลก สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของครอบครัวมหาศาลนะครับ บางคนเก็บเงินก้อนทั้งชีวิตต้องมาเสียท่าให้คอลเซ็นเตอร์ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็โดน ก็เรียน แฟนๆทุกท่านนะครับถ้าเจอโทรศัพท์ลักษณะนี้ท่านอย่าไปเชื่อ ท่านอย่าไปกลัวตำรวจท่านอย่าไปกลัวศาลท่านอย่าไปกลัวปปงท่านอย่าไปกลัวปปชหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอะไรใดๆทั้งสิ้น ถ้าท่านเป็นสุจริตชนทำมาหากินโดยสุจริตแล้วเราไม่ได้ทำ ถ้ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐมากล่าวหา ท่านไม่ต้องไปกลัวท่านก็ชี้แจงระบบของตำรวจมีตำรวจมีศาลมีอัยการท่านก็พร้อมที่จะรับฟัง การแก้ข้อกล่าวหาอยู่แล้วมันมีระบบ กว่าศาลจะตัดสินบางทีสามปีห้าปีสิบปีเพื่อให้เกิดความยุติธรรมท่านสามารถต่อสู้ในชั้นศาลได้ท่านผู้ชมอย่าไปกลัวครับอย่าไปรีบโอนอย่าไปเชื่อโทรศัพท์ ตัดสายทิ้งเลยไม่แน่ใจตัดสายทิ้งถ้าตำรวจมาจริงท่านไม่รับสายมาเขาบุกถึงบ้านท่านอย่าไปกลัวก็ชี้แจงได้เราคือสุจริตชน มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็พูดคุยกันได้ท่านผู้ชมโพสต์เข้ามา ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.